สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องชาเขียวมะนาว Channel อีกตามเคยนะคะ ก็หลังจากที่อาเปาเว้นไป 2 วันนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่ให้กำลังแรงใจให้กับอาเปานะคะ ที่ให้อาเปาได้มีกำลังใจเพื่อจะลุกสู้ต่อไปนะคะทุกคน ก็วันนี้ก็รวบรวมแล้วให้มันเป็นปกติที่สุดแล้วก็คือเข้าที่เข้าทางแล้ว เคลียร์ตัวเองให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็คือพลาดไป 2 วันนั้นนะคะ แต่ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณ FC ทุกๆท่าน แล้วก็ขอบคุณครูบอยมากๆนะคะ ที่โทรมาทักทายสอบถามและให้กำลังใจกับอาเปานะคะ ก็คือวันนี้ก็รวบรวมแล้วเข้าที่แล้วค่ะทุกคน ก็วันนี้ก็ดีใจกับทางคุณน้องอุ๋งอิ๋งนะคะทุกคน เพราะว่าเมื่อเช้ามีการยกเสาเอกเสาโทนะที่บ้านน้องนะคะ ก็คือถือว่าเป็นวันแห่งวันฤกษ์งามยามดีนะคะทุกคน แล้วก็มีคิวคอนเสิร์ตของวันนี้ คอนเสิร์ตจะมีเล่นที่ศรีสะเกษเหมือนเดิมนะคะ แต่เมื่อคืนที่บ้านหลุบเนาะที่กาฬสินธุ์วันนี้จะเป็นคิวเล่นที่บ้านเวาะนะคะ บ้านเวาะนะตำบลเหล่ากลางค่ะทุกคนอำเภอโนนคูนนะคะ จังหวัดศรีสะเกษนั่นเอง FC ท่านไหนที่อยู่แถวย่านโนนคูนหรือแถวศรีสะเกษหรือ FC ท่านไหนที่สะดวกนะคะ ก็สามารถไปพบกับคุณน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันได้นะคะ ที่บ้านเวาะตำบลเหล่ากลางอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ทุกท่าน ก็เมื่อคืนก็ครูบอยไปที่งานเนาะที่กาฬสินธุ์อาเปาก็พยายาม <laughs> ก็คือก็อยากไปนั่นแหละ ก็เข้าไปร่วมในไลฟ์ของครูด้วย แต่ด้วยความที่อาเปากินยาไป แล้วก็ทีนี้ก็เลยอยู่ร่วมไลฟ์ไม่ดึกได้เท่าไหร่ ก็ได้พักหนึ่ง ก็เลยได้ออกมา ก็ถือว่าโชคดีเนาะโชคดีของครูด้วย เพราะว่าเมื่อคืนเป็นกลุ่มปิดเขาไม่ได้ไลฟ์กันนะคะเขาเปิดกลุ่มเมื่อคืนนะคะ ก็เสรีก็สามารถทูเบอร์ทุกๆท่านสามารถที่จะไปทำคลิปทำถ่ายวิดีโอไลฟ์สดกันได้แบบสบายๆนะคะ ทุกคนเพราะว่าไม่ใช่กลุ่มปิดนะเนาะเพราะว่าเขาปิดมาตั้งแต่วันที่ 13 ถึงวันที่ 10 4 15 16 17 และ 18 นะคะ เมื่อคืนเป็นวันที่ 20 ก็เลยปล่อย ไม่ได้เป็นไลฟ์กลุ่มปิดนะคะทุกคน เมื่อคืนครูบาก็เลยไปถึงเลย ก็ยังไงนะคะ ก็วันนี้ก็พบกับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้นะคะ ที่บ้านเวาะ ตำบลเหล่ากลางนะคะ อำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษค่ะทุกท่าน FC ท่านไหนอยู่ย่านโนนคูณ ศรีสะเกษ หรือว่า FC ท่านไหนสะดวกก็ไปพบกับคุณน้องได้นะคะ คอนเสิร์ตคืนนี้เต็มสตรีมเหมือนเดิมค่ะทุกท่าน ทุกคืนไม่มีคืนไหนที่จะคนน้อยเลย ขนาดคืนวันนั้นมีเวทีหมอลำสี่เวที ห้าเวทีด้วยกัน ก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ยังคนหนาตรา คนเต็มเหมือนเดิม ก็ด้วยความรักแล้วก็ชอบในเสียงกังวานของน้องนะคะทุกคน ใครได้ฟังแล้วจะหลงเสน่ห์เลย เชื่อไหม เพลงที่คุณน้องทำเป็นอัลบั้มมานะ เปาร้องได้เกือบแทบทุกเพลงเลยนะ <laughs> เดี๋ยววันไหนที่เปาแบบชิลๆว่างๆ เปาจะมา <laughs> เฮ้ย ทุกคนคงไม่อยากฟัง <laughs> ฟังน้องอุ๋งอิ๋งก็พอเนาะ ก็อย่าลืมกันนะคะ คืนนี้บ้านเวาะ ตำบลเหล่ากลาง อำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ไปพบกับคุณน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงกันได้นะคะ FC ที่รักทุกท่าน คลิปนี้อาเปาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ ท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามอาเปาก็ขอกดติดตามอาเปา เพื่อให้อาเปามีเป็นกำลังใจ แล้วก็ได้มีกำลังใจสู้ แล้วก็ทำคลิปในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ FC ที่รักทุกท่าน คลิปนี้อาเปาลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ